ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสินค้าแพ็คคู่ค่ะ ก็คือตู้โชว์เค้กรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ทรงเหลี่ยมหน้ากว้าง แปดสิบ เซนนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ตู้เคาน์เตอร์สแตนเลสนะคะ แช่เย็นนะคะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกลูกค้าทุกคนนะคะ ไปดูสินค้าทั้งสองใบใกล้ๆกันเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มที่ตู้โชว์เค้กนะคะ ขนาดตู้หน้ากว้าง แปดสิบ เซนนะคะ ลึกด้านข้าง หกสิบเจ็ด แล้วก็ความสูง หนึ่งเมตรสิบเก้า เซนนะคะ ทำความเย็น สองถึงแปด องศานะคะ ในตู้จะมีหลอดไฟสี warm light ทั้งหมด สาม เส้น เป็นหลอดไฟกลมนะคะ มีปุ่มไล่ฝ้าแล้วก็กระจกเป็นกระจก สอง ชั้นทุกด้านนะคะ รวมทั้งบานสไลด์ด้วยค่ะ ราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นเคาน์เตอร์สแตนเลสแช่เย็นสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะคะ ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ควบคุมอุณหภูมิดิจิตอล ขนาดของตู้สแตนเลสใบนี้นะคะ จะหน้ากว้างเมตรยี่สิบ ลึก หกสิบ สูง แปดสิบ เซนรวมขาด้วยนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นสแตนชั้นวางจะเป็นสแตนเลส สองศูนย์หนึ่ง สามารถปรับระดับได้ตามภาพนี้เลยนะคะ ค่ะ งั้นเราไปดูสินค้าทั้งสองใบรอบๆกันเลยนะคะ
Let's go!
ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะสินค้าทั้ง สอง ชิ้นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้โชว์เค้กหรือว่าเคาน์เตอร์สแตนเลสแช่เย็นนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี at modern cool นะคะ หรือทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ เรามีหน้าร้าน สี่ สาขาที่กรุงเทพ นนทบุรี กาญจนบุรีนะคะ ที่กรุงเทพเรามีที่พุทธมณฑลสายสอง แล้วก็พุทธมณฑลสายสามนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ